ประสบการณ์ตายแล้วฟื้นของปัญญาวาโรภิกษุ อันดับต่อไปนี้ อาตมาจะเล่าเรื่องเหตุการณ์ครั้งสำคัญ ที่อาตมาได้ประสบมาด้วยตนเอง เกี่ยวกับเรื่องนรกสวรรค์ และยมบาลเยี่ยมเมืองมนุษย์ เพื่อจะได้เป็นเครื่องประกอบ ในการพิจารณาบาปบุญคุณโทษ และโลกวิญญาณนั้นมีจริงหรือไม่อย่างไร ยมบาลพิจารณาคดี นอกจากนี้ ยังมีผู้เดินตามหลังอีกหลายพวก แต่วิญญาณของอาตมา รู้สึกกระวนกระวายใจ ที่จะเดินทางต่อไป ระยะทางที่เดินไปนั้น มองเห็นเป็นควันไปหมด และพวกที่เดินอยู่ข้างในก็อีกมากมาย อาตมาจึงเดินทางขึ้นข้างบน เมื่อพ้นจากขุมนรกขึ้นมา ก็เริ่มเห็นของแปลกๆอีกมากมาย เห็นเป็นห้องสี่เหลี่ยมห้องหนึ่ง ที่หน้าห้องมีโต๊ะตัวใหญ่ และมีสมุดบัญชีวางอยู่บนโต๊ะหลายเล่ม ด้านหน้าของโต๊ะ มีคนนั่งอยู่คนหนึ่งร่างกายดำ ขนอกรุงรัง ท่าทางน่ากลัวมาก เปิดดูสมุดบัญชีอยู่ตลอดเวลา ด้านข้างโต๊ะยังมีอีกคนหนึ่ง รูปร่างคล้ายคลึงกันนั่งอยู่เฉยๆ เมื่อพ้นจากห้องนั้นแล้วไปอีกประมาณ3 วา มีต้นโพต้นหนึ่งใหญ่โต และภายในต้นโพ มีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง คล้ายรูปปั้น นั่งอยู่ในทางขัดสมาธิ ขณะที่ดวงวิญญาณของอาตมา กำลังยืนดูสิ่งต่างๆอยู่นั้น ก็มีเหตุการณ์น่าหวาดเสียวปรากฏขึ้นมาทันที เมื่อวิญญาณอาตมาเห็นดังนั้น ก็รีบหลบอยู่ที่โคนต้นไม้ใกล้ๆนั่นเอง ภาพที่เห็นก็คือผู้ชายรูปร่างกำยำ4 คน รูปร่างเหมือนมนุษย์ ส่วนหน้าตาน่าเกรงขาม ท่าทางดุร้ายที่สุด กำลังลากผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นอายุประมาณ30 ปี หน้าตามอมแมม แต่งกายด้วยผ้าเก่าๆ พอมาถึงก็นั่งลงหน้าโต๊ะ และมีเสียงถามออกมาจากคนที่นั่งหน้าโต๊ะว่า เจ้าชื่ออะไร ตอนนั้นวิญญาณฟังไม่ถนัด ว่าผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร ต่อจากนั้นก็ให้คนที่นั่งข้างโต๊ะเอาบัญชีมาดู ถามถามตอบตอบอยู่พักหนึ่ง เสร็จแล้วคนทั้งสี่ ก็ฉุดกระชากหญิงนั้น ที่วิญญาณเดินขึ้นมา และผลักหญิงคนนั้นจมหายไป แล้วเมื่อหญิงคนนั้นลับไป คนทั้งสี่ก็กลับมายังที่เดิม คนนั่งหน้าโต๊ะพูดอะไรสองสามคำ พวกทั้งสี่ก็หายแววไปทันทีเร็วมาก จนอาตมามองไม่ทัน ว่าเขากันไปทางไหนไปอย่างไร ขณะที่วิญญาณกำลังตื่นเต้นต่อเหตุการณ์ต่างๆอยู่นั้น สายตาก็เหลือไปเห็นอะไรอย่างหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกับต้นโพ มีแสงสีเขียวพุ่งยาวสว่างโชติช่วงอยู่ตลอดเวลา โดยแสงนั้นยาวและพุ่งไกลมาก เมื่อวิญญาณอาตมาเห็นดังนั้น ก็อยากจะเข้าไปดูให้แน่ แต่ไม่กล้าเข้าไปทางตรงๆ อาตมาจึงเดินอ้อมค่อมๆไปข้างหลัง ไม่ให้พวกนั้นเห็น พอมาใกล้จึงทราบว่า เป็นสะพานแก้วโตขนาดเท่าต้นมะพร้าว ราวและเสาไม่มีเลย เบื้องหลังของสะพาน มีเมฆหมอกเต็มไปหมด สะพาน ทอดข้ามขุมนรก ข้างล่างลึกมากไม่สามารถมองเห็นอะไร หัวสุดของสะพาน ติดอยู่กับภูเขา และด้านหลังของภูเขามีแสงสว่างพุ่งขึ้นมา ดูแล แวววาวเพลินเจริญตาเป็นสุขยิ่งนัก แล้วไม่เห็นวิญญาณเห็นดังนั้น ก็อยากจะไต่สะพานนั้นแต่กลัวตก ครั้งแรกทดลองเอาเท้าแตะดูเบาๆว่าจะลื่นหรือไม่ลื่น พอเท้าแตะถึงสะพานเท่านั้น รู้สึกว่าสบายเป็นสุขอย่างแปลกประหลาด เมื่อเห็นว่าสบายวิญญาณก็เดินไป ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแห่งความยาวของสะพาน ทันใดนั้น เหตุการณ์ที่ไม่นึกไม่ฝัน อันน่ากลัวก็พลันบังเกิดขึ้น มีเสียงประหลาดที่ไหนก็ไม่รู้ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ก้องมาจากข้างหลังอาตมา เมื่ออาตมาหันไปดูก็ตกใจตัวสั่น จนเกือบจะตกสะพาน ถ้าจะหนีก็สายเสียแล้ว นายนรยาบาลสี่คน ที่จับผู้หญิงไปเมื่อสักครู่นั่นเอง เข้ามาจับมือเท้าอาตมาอย่างแข็งแรง และผูกติดกับไม้คล้ายกระดาน และพามายังห้องที่อาตมาเห็นแล้ว ห้องนี้เป็นห้องที่ยมบาล ชำระผู้กระทำผิด พอมาถึงหน้าห้อง เขาก็วางวิญญาณอาตมาลงกับพื้น แล้วนายนิรยาบาลนั้น ก็ไปยืนทางศีรษะคนหนึ่ง เท้าคนหนึ่ง ทางซ้ายขวาข้างละคน มือถือเหล็กสามง่าม ไม่พูดว่าอะไร เมื่อยมบาลที่นั่งหน้าโต๊ะ เห็นดังนั้นก็ถามว่า เจ้าเป็นใคร อาตมาก็ตอบว่า ผมชื่อนิกรไทยรัก แล้วยมบาลก็หันไปสั่งคนที่นั่งข้างโต๊ะ เอาบัญชีมาดูเดี๋ยวนี้ เมื่อมันอยู่เมืองมนุษย์ สร้างเวรสร้างกรรม อะไรบ้าง บอกมาให้หมด ต่อจากนั้นพญายม ค้นหาดูอยู่ครู่หนึ่ง ก็ชักบัญชีออกมาเป็นบัญชีขนาดศอก ก็หนาประมาณ1 ฟุต เมื่อเปิดไปถึงชื่อนั้น พญายมก็บอกทันทีว่า มันเบียดเบียนพ่อแม่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ไม่ถึงกับฆ่าสัตว์ใหญ่หรือสัตว์ผู้มีพระคุณ ไม่ได้บวชเรียน มีกรรมเก่าติดตัวมานิดหน่อย ผลกรรมมีเท่านี้ วิญญาณของอาตมาที่นั่งฟังรู้สึกสั่นไปหมด ไม่ทราบว่าเขาจะทำอะไรต่อไปอีก เมื่อพญายมผู้ถือบัญชีบอกหมดแล้ว เสียงของยมบาลก็ถามว่า อยู่ที่เมืองมนุษย์ ทำบุญทำทานอะไรไว้บ้างล่ะ จงบอกมาให้หมดไวๆ เสียงของยมบาลที่ถามนั้น ฟังแล้วเหมือนกับโกรธกันมาหลายปี พอพบเข้า เหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ ดูน่ากลัว วิญญาณของอาตมาในเวลานั้น กลัวจนบอกไม่ถูก ส่วนยมบาลก็ถามลุกเรื่อยว่า ทำไมไม่ตอบมา หรือว่าไม่เคยทำบุญอะไรเลย วิญญาณที่กำลังคิดอยู่ เห็นไม่มีอะไรแล้ว จึงตอบตามที่ได้กระทำไว้ ได้ไปไหว้พระบรมธาตุที่นครศรีธรรมราช ทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆ ทั้งนับถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง ยมบาลก็พูดขึ้นมาว่า มึงยังไม่ถึงที่ตาย สร้างกรรมยังไม่มาก จึงต้องกลับไปเข้าร่างเดิมในเมืองมนุษย์ ขอพวกท่านทั้งสี่ จงพามันไปส่งเข้าร่างเดี๋ยวนี้ พออาตมาได้ยิน ว่าพามันกลับไปเข้าร่างเดิมในเมืองมนุษย์ แทนที่อาตมาจะดีใจ กลับเสียใจ เพราะตั้งใจไว้แล้วว่าจะขอตายไปให้พ้นๆ แต่นี่ยมบาลกลับจะให้เอากลับไปอีก เราไม่ขอกลับแน่ๆ วิญญาณจึงพูดว่า ขอความปราณีแด่ดมบาลผู้ยิ่งใหญ่ จะให้เราต้องกลับไปใช้เวรกรรมอีกเลย จงปล่อยให้เราไปทางสะพานแก้วนั้น ตลอดไปเถิด ยมบาลพูดขึ้นว่า ไม่ได้ พึงต้องกลับบ้าน เราไม่มีความปราณีต่อใครทั้งนั้น พวกนายนิรยาบาลทั้งสี่คน ก็จัดการแก้เชือกที่มัดตัวของอาตมาทั้งมือทั้งเท้าออกจนหมด เมื่อวิญญาณเห็นว่าไม่มีทางไหนแล้ว ที่จะพึ่งได้ นอกจากพุทโธ จึงภาวนาดังๆขึ้นว่า พุทโธพุทโธพุทโธ3 ครั้ง เมื่อพวกทั้งสี่ได้ยินคำว่าพุทโธคำเดียวก็หยุดทันที ต่อจากนั้นวิญญาณก็ระลึกขึ้นได้ว่า ขอเดชะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกทั้งหลาย ขอบารมีแห่งองค์พระท่านจงช่วยด้วย ให้ไปดลจิตดลใจแก่พญายม ให้เข้าไปสิงร่างของเราในเมืองมนุษย์ บอกกับทุกคนได้ว่า เรานั้นไม่ได้ผิดอะไร ทั้งหมดหากเราไปพูดเองเขาจะไม่เชื่อ และให้บอกด้วยว่านรกมีจริงทุกอย่าง ขอให้ยมบาลไปบอกเขาอย่างนี้ ถ้าทำได้ดังว่านี้แล้ววิญญาณเราจะยอมไปกับเขาร่างเดิม ถ้าไม่ได้อย่างนี้ ก็จะไม่ยอมไปเมืองมนุษย์ พุทโธพุทโธพุทโธ วิญญาณก็ว่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อีกไม่นานนักภาพพระพุทธรูปที่ใต้ต้นโพ ก็แสดงอภินิหารทันที ครั้งแรกวิญญาณของอาตมาเห็นภาพนั้นที่เหมือนรูปปั้น กลับมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ คือเหมือนเป็นเนื้อหนังจริงๆ และผ้าจีวรก็เหมือนผ้าจริง ต่อมาก็มีแสงรัศมีออกจากดวงเนตรของพระองค์เป็นสีเขียวพุ่งไปยังร่างของยมบาล เมื่อยมบาลเห็นดังนั้นแล้ว ก็ลุกขึ้นจากโต๊ะแต่ก็นั่งลงเสียอีกอาตมาก็ภาวนาว่า พุทโธพุทโธพุทโธ คราวนี้เป็นแสงรัศมีใหญ่กว่าครั้งก่อน พุ่งไปถูกยมบาล และเมื่อยมบาลเห็นอย่างนั้น ก็ไม่สามารถนั่งเฉยได้ จึงลุกขึ้นยืนทันที แล้วก็ไปยังเมืองมนุษย์ อาตมาก็ตามไปด้วย เมืองนรกกับเมืองมนุษย์ ตามความรู้สึกของวิญญาณนั้น เห็นว่าอยู่ไม่ห่างไกลกันเลย อยู่ใกล้กันเพียงนิดเดียว แต่มีหมอกกันอยู่มองไม่เห็นตลอดเวลา เมื่อวิญญาณอาตมาเดินมาถึงเมืองมนุษย์ แล้วก็หยุดที่หน้าบ้าน ส่วนตัวยมบาล ก็เข้าไปในบ้านทันใดนั้น ยมบาลเข้าไปสิงร่างกายเนื้อของอาตมา ที่นอนตายอยู่บนเตียงนานแล้ว โดยที่ไม่มีใครรู้ เพราะเป็นเวลากลางคืน ร่างนั้นก็ลุกกระโดดบนเตียง 3-4 ครั้ง ส่งเสียงคำรามสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบ้าน ทุกๆคนที่กำลังนอนหลับอยู่ที่บ้าน ก็พากันตกใจตื่น คิดว่าเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นแน่ ต่างคน ต่างจุดตะเกียงออกมาดู ส่วนแม่ของอาตมา ก็ว่าอาตมาเป็นบ้าเสียสติไปเสียแล้ว ก็ช่วยกันเข้ามาจับจะมัด แต่ยมบาลผลักออกไปหมด บางคนคิดว่าถูกผีเข้าสิง ต่างบนบานศาลกล่าวกันเป็นใหญ่ พ่อจะมากินอะไรก็บอกดีๆเถิด อย่ามาทำออกฤทธิ์ให้มากไปเลย ยมบาลก็พูดขึ้นมาว่า ฮึม ไอ้พวกมนุษย์ จงเข้าใจว่าเราไม่ใช่ผี เราคือยมบาลผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองมนุษย์ พี่ชายอาตมาสงสัย ว่ายมบาลอะไรกัน ไม่เคยเห็นขึ้นมาเป็นเมืองมนุษย์เลย จึงพูดขู่ไปว่า ยมบาลอะไรพูดดีๆ อย่าพูดเท็จกับเรา เดี๋ยวยมบาลจะเจ็บตัว พี่ชายอาตมาสงสัย อาตมาเป็นคนหัวไสยศาสตร์อยู่สักหน่อย เมื่อยมบาลได้ยินดังนั้นก็เพิ่มความโกรธมากยิ่งขึ้น ทำท่า จะกระโดดถีบพี่ชายของอาตมา แต่ยมบาลกลับนึกได้ว่า ถ้าหากขืนอยู่ในเมืองมนุษย์ คงจะต้องเอาชีวิตพี่ชายของอาตมาแน่ เพราะยมบาลคนนี้ พูดกับใครไม่ได้มาก เลยตัดความรำคาญของจากร่างอาตมา ปล่อยทิ้งให้ร่างอาตมานอนสงบดังเดิม ส่วนพญายมที่นั่งข้างโต๊ะก็มาด้วย เมื่อเห็นดังนั้นก็เข้าสิงร่างแทนเสียเอง แล้วพูดขึ้นว่า เราคือพญายม เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนั้น ยมบาลท่านได้ออกจากร่างไปแล้ว จะไม่เข้ามาอีก เราจึงเข้ามาแทน เพราะพระพุทธเจ้าส่องแสงรัศมีมา ให้เรามาช่วยน้องชายเจ้า เพราะมันยังไม่ถึงที่ตาย พี่ชายของอาตมาถามขึ้นทันทีว่า มาช่วยด้วยเหตุอันใด พญาชม ฉีกเสื้ออาตมาออกมา นำจดหมายลาตาย และกล่องใส่ยาพิษออกมาให้ดู ทุกคนที่คอยอยู่นั้น ตกตะลึงไปตามๆกัน เพราะไม่มีใครคิดเลยว่า อาตมาจะคิดสั้น และพญายมก็พูดออกไปว่า จงไปตามลูกๆหลานๆมาให้หมด คืนนี้เราจะบอกเรื่องนรกให้ฟัง เพราะเดี๋ยวนี้ มนุษย์สร้างแต่กรรมเลวทำแต่สิ่งชั่ว ตกนรกกันมากมายเหลือเกิน ร้อยวันพันปีเราไม่เคยได้ขึ้นเมืองมนุษย์ เมื่อเรามาแล้ว ก็จะบอกถึงเรื่องการทรมานในนรกให้ฟัง แล้วพญายม ก็ชี้มือไปที่แม่ของอาตมา และบอกให้ไปตามกันมาให้หมดทุกคน ที่อยู่ข้างๆบ้านนี้มาด้วย เมื่อทุกคนมาพร้อมกัน พญายมเริ่มอธิบาย ถึงเรื่องขุมนรกมีกี่อย่าง และยังบอกด้วยว่า คนที่เกิดมาในโลกนี้ ทุกคนมีบัญชีอยู่ในนรกทั้งสิ้น เว้นแต่ผู้ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์เท่านั้น ที่ไม่มีบัญชี ใครจะสร้างบุญบาปอย่างไร สามารถรู้ได้ด้วยหูทิพตาทิพย์ พอพญายมพูดถึงตรงนี้ พี่ชายอาตมาชักสะสนใจในเรื่องบัญชี เลยถามพญายมขึ้นมาว่า ในบัญชีของผมมีอะไรบ้าง พญายมก็ใช้ของพวกทั้งสี่ไปเอาบัญชีมาให้พี่ชายดู พญายมก็บอกบัญชีของพี่ชายตั้งแต่อายุ10 ขวบ จนถึง35 ปีว่ามีอะไรบ้าง แม้พี่ชายของอาตมา จะยิงลิงยิงค่าง แต่หมูในป่า ก็ปรากฏในบัญชีหมด ได้ทำบุญกี่อย่างก็จดไว้หมด เช่นเดียวกัน ไม่คลาดเคลื่อนอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว พญายมบอกอีกว่า คนนั้นตกนรกอยู่ คนนั้นไปเกิดแล้ว พญายมพูดกับพี่ชายอาตมา ถามว่ารู้ได้อย่างไร พญายมก็บอกว่า รู้ได้ดูในบัญชี พญายมตอบต่อ พวกที่ตกนรกขุมลึกๆ จะยังไม่ได้รับอะไรเลย เพราะกรรมยังมาก พวกที่จะได้รับผลบุญนั้น คือพวกที่พ้นจากนรกขุมลึกๆแล้ว การที่มนุษย์สร้างกรรมดีกรรมชั่ว เขาได้ลงไว้เป็นขีด โดยมีไว้2 ใบ ถ้าทำกรรมชั่วแล้ว ก็ลงไว้ในใบสีดำ ทำกรรมดี ลงไว้ในใบสีแดง เราลงไว้เป็นขีดใหญ่และขีดเล็ก แล้วแต่กรรมหนักหรือกรรมเบา เมื่อไปทรมาน จะมีผู้คุมคอยถือบัญชี ครั้นเห็นแต่ว่าหมดกรรมแล้ว ก็ลบออกไปเสียทีละขีด ทรมานไปจนหมดขีดนั้น และปล่อยให้ไปเป็นเปรตบ้าง สัตว์บ้าง อสุรกายบ้าง และเมื่อสิ้นเวรจากพวกนี้ไป ก็ไปเกิดเป็นขอทาน ง่อยเปรี้ย เสียขา บ้าใบ วิกลจริต เสื่อมทรามไปตามกรรมนั้น เมื่อผู้ทำบุญเหล่านั้นสิ้นชีวิต แล้ววิญญาณก็จะเดินทางมาศูนย์รวมกรรมตรวจบัญชี แล้วยมบาลก็ปล่อยให้เดินไปทางสะพานแก้ว ส่วนบัญชีก็ส่งให้เทวดาไป สร้างกรรมอะไรได้อย่างนั้น ใครไม่ฆ่าสัตว์จะมีอายุยืน ไม่ลักทรัพย์จะหาทรัพย์ได้มาก ไม่ผิดลูกผิดเมียจะอยู่ฉันสามีภรรยาที่ดียิ่ง ไม่ทะเลาะวิวาทจนถึงวันแก่เฒ่าเข้าโลง ไม่พูดเท็จก็จะไม่ถูกใส่ความไม่มีคนใส่ร้าย ไม่ดื่มสุราก็จะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถประกอบกิจ โดยไหวพริบอันเฉียบแหลมทันต่อเหตุการณ์ มีความเมตตาปราณีต่อผู้อื่น ก็จะได้รับความเมตตา ใครทำบุญให้ทานมากก็จะมีทรัพย์มาก เพราะอะไรจึงเกิดเป็นเปรตอสุรกายหรือเป็นวิญญาณ ที่เที่ยวหลอกหลอนคนอื่นไปทั่ว พญายมตอบว่า พวกนี้พ้นจากการทรมานจากนรกแล้ว แต่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้เพราะยังไม่สิ้นเวรกรรม จึงต้องถูกทรมาน จนกว่าจะสิ้นกรรม ที่เป็นเปรตอีกพวก คือขี้ตนีทีเหนียวไม่ทำบุญทำทาน พวกอสุรกาย พวกที่มีจิตใจโหดร้ายทารุณขี้โมโห เขาลักษณะกรรมที่ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว และสุดท้ายพี่ชายของอาตมาก็รู้สึกขอบคุณพญายมโปรดให้รู้แจ้ง ชี้แนะให้เชื่ออย่างสนิทว่านรกมีจริง ก่อนที่พญายมจะออกจากร่างไป ได้พูดอีกทีว่าที่เราพูดมานี้หากใครไม่เชื่อว่านรกมีจริงแล้ว เราจะพาไปดู เมื่อชมทั่วเราจะพามาส่งเอง แต่ก่อนที่เราจะพาไป ต้องทำให้ผู้นั้นสลบก่อน เราจึงจะพาวิญญาณไปดู ขณะที่พญายมเข้าสิงร่างอาตมาเป็นเวลาประมาณ 24 นาฬิกา คือเที่ยงคืนไปจนใกล้สว่าง ซึ่งพญายมยังพูดอีกมาก ที่วิญญาณอาตมาจำได้เพราะว่าอาตมายืนฟังอยู่ด้วย แต่บางตอนที่ลืมไปบ้างที่เล่านี้ก็เล่าที่จำได้ มาให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ญาติโยมทั้งหลาย ตามที่อาตมาได้รอดชีวิตมานี้ ก็เพราะบารมีอำนาจของพระพุทธองค์แท้ๆถ้าหากว่าอาตมา ลืมคำว่าพุทโธ ป่านนี้จะไปเกิดเป็นอะไรแล้วก็ไม่ทราบ คิดดูเถิดโยม อานุภาพของพระพุทธเจ้าจะมีมากมายสักเพียงไหน พระองค์สามารถช่วยเราได้ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เมื่อพยายมออกจากร่างอาตมา วิญญาณของอาตมาที่ยืนอยู่หน้าบ้าน ก็ดึงเข้าไปในร่างเดิมทันที ตัวอาตมาคล้ายๆกับว่า นอนหลับและตื่นขึ้นมา จึงภายในท้องก็สบายดี คล้ายกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น